หลังนี่แน่นตึกเลย อุ้ยปลาไหลตัวนี้ อุ้ยขาด ขาดพอดีเลย อุ้ย ยู่เหรอครับวานถือบ่ได้ไหม บักใหญ่เลย พูดนะ ไม่ มาหาอีก โฟมมันหาย สวัสดีครับผมพี่น้องครับกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ ถือมาล่องไห้นี่เมืองนั้นเขาใส่ โดนเติบแล้วล่ะ มันดึงโฟมจมสองหลัง วันนี้บ่ได้โตครับเรื่องสิมาล่างแขนมันให้นี่แล้วก็สิลงไปทั้งล่าง ลองเบิ่งครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยหมานเลยพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่หมานเลยครับต้องขออภัยหลายๆ แต่เฮาก็ ใส่คือเก่าแหละครับผม เฮ็ดได้ก็แค่ใส่เบ็ดละพี่น้องช่วงนี้ ดักหนูดักหยังกับท่านมีแหละครับ แต่ในหอดยามมัน แต่ก็อีกบ่โดน ดักหนูนี่ น่าสิประมาณ2 อาทิตย์ครับ กลางเดือนพฤศจิกา 2-3 อาทิตย์ น่าสิ ดักได้แล้วล่ะ ว่าสิหนาวแล้ว หนูก็เริ่มมัน ช่วงนี้บ่ค่อยอยากนั่นปานใด หนูบ่ทันมันพี่น้อง นี่มองนี้ละหนู อยู่ ทุกปี เขามันบ่ทันแก่ครับ ถ้าเขาแก่หนูมาเลยเด้ หนูมีมาเลย โดยธรรมชาติของมัน มันมาเอง นี่ต่อใหม่นี่หนูย่างหลายเลย เดี๋ยวเมืองเราประท่านมี โอ้ ก็สิลงไปคักสิเนาะนี่ วินเสาร์นะ ไป หามีของไง ปลาไหล หกคักพี่น้อง จะมีแตนบ่ โอ้ยหางแตนนี่เหลือ แต่ว่าบ่อยู่แล้ว ทางแตนทางเก่า ลุย เอามาคือเสียงฝนเนี่ยแหละพี่น้องบาทนี่ ฝนตกแล้วนะครับ ไอ้ยะฝนลงฤดูมาจากไหนน้อนี่ ฝ่าใส่ก่อน เปียกแท้ ฝนมาแล้วพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนเลย โอ้ จังเลยมาตกยามนี่ เสียงฝนมาแข้งเลยตรงฟ้าแล้ว สุดท้าย เปียกๆไม่ยังหรอกครับ ว่าท่านได้อยากเปียก โอ้ยไปบ่ได้ กลับทางเก่า ฝนมาเหรอ ไปก่อนครับพี่น้อง ใส่หมองเพิ่นเกี่ยวกำลังเกี่ยวเขา พร้อม เปิดมาเลย เบ็ดเฮาไปใส่ล่ะ คือถิ่มลงหนีว่าหั่น ฝุ่นใส่อยู่ฝุ่น ฝ่ามืดมาเลยครับผม ไปพี่น้อง เมืองเพื่อนกำลังเกี่ยวเขา สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ฝนตกด้วยครับหมู่บ้านเนี่ย ตกตอนใช่แล้วพอดี แห้งเติบ เปียกเลยครับผม ซื่อๆอยู่แท้เบียดเนี่ย ปลาเข็งน้อยละ บ่อนเต็มอยู่ปลาเข็งน้อย เงียเหมือด ลากไปไกลแถหลังนี่ โอ้ย เฮ้อ เขาล่มพี่น้อง อย่าเป็นว่าเห็นโฟม ว่าถือครับ ปลาหน่อยบ่อย่างนี้ ไปครับผม ไม่ถือได้ไทยเมืองพี่น้อง เอาเก็บกัน หาโฟมไปเห็นแล้วพี่น้อง เขาปกเม็ด เสียมันดึง ปลาดึงได้นี่ โอ้ ดึงแบบไหน ดึงบ่ถือ ถือครับ หลังนี้ดิ้นพี่น้องใส่หมองเพิ่นเจียวเขา มันเจียวบ่ได้ครับ น้ำมันเลิก เจียวได้แต่ข้างๆนี่นิดเดียว เลยมาลองใส่มัน อยู่บ่ ปลาคอตัวนี้พี่น้อง เห็นไร ใส่นี่ละ ปลาคอเฮาก็ได้ นี่ ตัวบ่ใหญ่ครับ โอ้ไปเห็ดหลุมก็สิพอดี เห็ดหลุมเอาปลาคอรุ่นนี่ เดี๋ยวสิไปอยู่ครับ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว เข้าใส่เบ็ดไปหาเห็ดหลุมเอาดีกว่า ไม่ค่อยได้หรอแม่เบ็ดไหม นี่หลังอยู่นี่ไปใส่ครับ เฮ้ย โฟมไปใส่ละพี่น้อง โฟมเสีย ยา เอา โฟมหายแล้วพี่น้องครับ โอ้ยดึงไปใส่เนาะ โฟมผมอ่ะ มันมีกอเข่าเสร็จแล้วมันก็เลย ดึงไปได้ ไปพันอยู่ใส่เนาะ เดี๋ยวบ่เห็นเลยพี่น้อง เสียแล้วครับโฟม เอ๊ ไปพันใส่เนาะ เอ้ยบ่เห็นครับ ผมหายลังหนึ่งพี่น้อง หลังนี่แน่นตึกเลย อุ้ยปลาไหลตัวนี้ อุ้ยขาด ขาดพอดีเลย ตัวยังงาม เบ็ดขาดพอดี ค้ำถึกตัว ครับ ขาดค้าปากเลย โอ้ ตัวสวย <coughs> เบ็ดหายลังหนึ่งครับ อยู่ซื้อนั่นปลาไหลแหละ เฝ้าหาว่าเห็นเลยมันโล่งโพด นี่หลังนี่ก็บ่เห็น โอ้จมอีกแล้วครับ ปลาไหลไหล ไหลไหลตัวนี้ไหม เอ้ย มันบ่โล่งแต่แล้วบ้านนี้ รอบยังครับ โอ้ยหายหาบ่เห็น นี่แหละครับอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ มันโล่ง มันโล่งมาเลยบ่พัน มันบ่มีแนวพัน มันดึงโจะ
ใส่สองหลังละติ
แม่นครับสองหลังเนาะ ถ้าสูบน้ำออกสิเห็นอยู่
พ่อสิจำไว้เตรียมบ่ได้สูบเดี๋ยวนี้หรอก
อยู่นี่กับอยู่หัน อู้ยอยู่เหรอครับวานถือบ่ได้ไหม บักใหญ่เลย คุณอ่ะ ไม่ มาหาอีก โฟมมันหาย ไหนล่ะ มางุ้มหาเอาค่อยพ่อ เหยียบเป็นว่าได้ เหี้ย โฟมมันหน่อยหลายมันเลยดึงได้
ความน้อยโพด
ครับ
ความเด็กอยู่หันบ่ดี คือสายย้ายบัวหน้าบัวขาดย้ายบัวไข่มันเหนียว
ครับ
พอเอามาเฮ็ดบ่ไปเบิ่งดูมัน ยังบ่ซะเด้ เหนียว
โอ้ยดึงลงขักลงเนี่ย อย่าไม่เน่าถิ่มด้วยนี่ ต้องไปหางุ้มหาอีกหลังหนึ่งโอ้ยบาดเมด มันดึงบาดเจ้าของเมด เมื่อไหร่ มันดึงเสียกบาดเจ้าของเมดไป เว้ย มันพันอ่ะ ปลาไหลกำลังตัวงาม เดี๋ยวไปหาอีกหลังหนึ่งก่อนครับ งุ้มเอาจนได้ อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ หาบ่เห็น เศร้าหาตัวเปล่า นี่ครับซื้อนี่ ต้องยุดแถวๆนี้ละ ไปแนมหาโฟมหาบ่ได้ งุ้มหมอ เขา โอ้เปียกหมดละ โอ้หลังนี่หมดสิทธิ์ หาบ่เห็นออกหลังนี่ นี่ดึงมาเลย น้ำกรอบๆบ่มี เปียกหมด อยู่นี่แหละครับอยู่นี่เลย
น้ำมันเนี่ย เหมือนน้ำมันเอียน
แม่นอยู่ครับ
<laughs> ใส่ได้ตัวแล้ว
สอง โฟมหน่อยมันหันบ่เห็น
อยู่เฮียนอยู่นาเถ่าใช้บ่ไข่เข้าไปอยู่
โอ้ยหายไปหนึ่งหลังเสียดายเด้ปลาไหลตัวอ้วนย่างคักนะครับนี่
เอาหน้านี่แล้วมันวัดของมันเอง
งานโตมันทำมันมา มันนะ โอ้ยเสียดายเด้ตัวบักไง หายแท้รุ่นเดียวกันเลยตัวนี้
ประคอพุทธสามีประคอ
บักคอเห็ดหลุมพอดีครับท่านนี่
ตัวน้อยโพดนี่ตัว
ครับปลาไหลเขาพี่น้อง สองเต็มหายหลังหนึ่ง เมื่อนะมีแต่ห้อยเสียกบาด มันหมุนเอาเสียกครับ เสียกบาดมัน บาดจนว่า อย่าบาดจนขาดเสียกสายพีอี ไปครับผมสามแต้มมือนี้ แจ๋วอยู่บ่ขี้ไล่ดอก เขาท่าอยู่ครับผม แต่ว่าโฟมหายที หลังหนึ่ง งุมหาบ่ได้เลยนะ หมดแล้วครับ ครับ ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจด้วยครับผม นี่ เขาท่าก็สู้มืออยู่ มือเดี๋ยวมือละแต้ม